ก่อนอื่นก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับผมนะช.เก้าห้องหรือชอฟิชชิ่งครับผมวันนี้ผมก็อยู่ ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30ได้ไหม ตีโอจะ6 โมงแล้วครับนะ ก็ วันนี้เรามาตกปลาช่อนนาน้ำท่วมอำเภอบางปะมากันนะครับ วันนี้กบยางที่เราใช้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 นี่เลยครับ สีสดๆสวยๆเลย ก็เดี๋ยว วันนี้ มีเวลา1 วัน อากาศดีด้วยนะดู ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาปลาช่อนตัวแรกกันครับไป กัดไม่โดน กัดไม่โดนเนี่ย ไม้เดียวเลยนะ เรียบร้อยไหมเอา ไม้เดียวเลย เอาได้ป่ะไม่รู้เลยเดี๋ยวดู ค่อนข้างลุกนะ ต้องยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาโอ้โหก็ปลาช่อนไซส์สวยๆครับ ตัวแรกของวันนี้เลยนะ โอ้ยปลาช่อนตัวนี้ 7-8 ขีดมีแน่นอนครับนะ <laughs> พอได้ครับ
ได้หลายตัวยัง
เพิ่งได้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีขาวดำตัวนี้ กับปลาช่อนข้างทางครับตัวนี้โอ้โหไซส์สวยๆเลยนะ กบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีขาวฝากไว้ด้วยครับ โอ้โห หลุดหรือมั้งนะ โอ้โหหลุด โอ้โหใหญ่เลยนะตัวนี้ ลืมปิดเบรกซะด้วยสิ โอ้โหตัวนี้โลกว่านะโอ้โห กับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะโอ้โหโลครึ่งมีแน่นอนตัวนี้ โอ้โห กับกบยางเรียบเปื่อยวีหนึ่งฮะ โอ้ย ยังใหญ่ กบยางเรียบเปื่อยวีหนึ่งครับแล้วนะ โอ้โหใหญ่จริงเลย โลครึ่ง ไม่น่าขาด โอ้โหนี่นะดูดิ เชด กัดกบยางเล็บเปื่อยวีหนึ่งสีขาวดำครับ โอ้ยสับประหลาด ฝากไว้ด้วยครับกบยางเล็บเปื่อยวีหนึ่ง กัดสวยๆเลยวัดไม่อยู่ถ่ายคลิปกัดเฉย สายสวยด้วยนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปกัดเฉยโอ้โห กับปลานาน้ำท่วมครับนะโอ้โหเสียดาย ไม่คิดว่าจะกัดตีเล่นๆครับ โอ้โหสายสวย ไม่ถ่ายคลิปกัดเฉย ฝากไว้ด้วยครับนะกบยางเลื่อยเปื่อยวีหนึ่งครับ สีขาวดำตัวนี้ตีผิวน้ำครับเมื่อกี้โอ้โหเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิป กัดสวยๆเลยครับโอ้โหช้อนไซโลครับนะ อุ้ย กับปลาช่อนไซโลนะโอ้โหตัว ปลานาน้ำท่วมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกบยางเลื่อยเปื่อยวีหนึ่ง ก็จะไม่โดนนะ เดี๋ยวเราลองใหม่ ดอกนี้เต็มๆครับนะ ช่อนน้ำท่วมครับ กับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีขาวดำครับ ตีผิวน้ำครับ ตัวนี้ เต็มคอครับนะ กัดทีแรกไม่โดนทีที่สองไม่เหลือ ฝากไว้ด้วยครับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 กับปลาช่อนนาน้ำท่วมครับ เรียบร้อยครับนะ ตัวไม่ใหญ่ครับ กับปลานาน้ำท่วม ฝากไว้ด้วยกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีขาว ดำ กับปลาช่อนนาน้ำท่วมครับ ไม่กล้าวัดแรงนะเดี๋ยวโดนเสานะ วัดเบาๆพอ โอ้ย กับปลาช่อนนาไซส์สวยครับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีขาวดำครับนะ มันต้องวัดแรง เบาๆก็อยู่ เดี๋ยวเสาหัก <laughs> โอเคครับนะ กลืนไปเลย นี่ กบยางเลื่อยเปื่อย V1 สี โอ้โหขาวดำครับนะกับปลาช่อนนาน้ำท่วมครับผม ฝากไว้ด้วยครับ เรียบร้อยนั่นนะ เอาได้ไหมเนี่ย กบยางเลื่อยเปื่อย V1 ครับสีแดง ดำ กับปลาช่อนข้างทางครับนะ ฝากไว้ด้วยครับ โอ้ยปลาช่อนสวยๆครับนะ กบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีแดงดำ กับปลาช่อนข้างทางครับ ไซส์6-7 ขีดครับผมนะมีแน่ๆตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับ หมายเดียวเลยนะ ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงมาครับ กับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โหดูดิ โอ้โห เริ่มเทิม โอ้ยหมายเดียวเลยนะครับนะ ฝากไว้ด้วยครับกบยางเล็บเปื่อย V1 ตัวนี้สี อะไรนะขาวดำ โอ้โหนี่ กับปลาช่อนโหตัวเบอร์เล็บเบอร์เอฟเลยโลกว่าครับนะ ฝากไว้ด้วยครับกลืนมาเลยครับกบยางเล็บเปื่อย V1 โอ้โหหลุด เฮ้ย เสียดาย ฝากรับกบยางเล็บเปื่อย V1 ตัวนี้หลุดนะครับนะเสียดายครับ ขาดเลยเฮียเอ้ย เลยใหญ่ด้วยเป็นโลเลย หมายเดียวเลยครับนะตีเลาะริม รถจอดไม่ได้ด้วยเอ้ย ตัวไม่ใหญ่ อึ๊บ ตัวไม่ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดก่อน หมายเดียวเลยตีเลาะริมๆครับนะ กับปลาช่อนนาน้ำท่วม โอ้สายสวยอยู่นะ แต่ไม่ใหญ่ ครึ่งโล น่าจะได้ครับ เกินไปเลย นี่ กบยางเลื่อยเปื่อยV1สีแดงแดงดำตัวนี้ โอ้โหปลาช่อนไซส์สวยๆเลยนะ ฝากไว้ด้วยครับ สองไม้ครับนะ กับกบยางเล็บเปื่อยV1สีแดงดำครับนะ โอ้ย กับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย7-8 ขีดมีแน่นอนตรงนี้ มันเป็นคันนานะครับ ตีเลาะคันนานี้ ฝากไว้ด้วยครับ กบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีแดงดำ โอ้โหโดดเลยนะ กับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีแดง แดงดำ ฝากไว้ด้วยครับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สีแดงดำกับปลาช่อนนาน้ำท่วม ครับ กับปลาช่อนนาน้ำท่วมครับไซส์สวยๆเลย ฝากไว้ด้วยครับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 ก็สวัสดี ก็ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ 6 โมงครึ่ง นะครับ ก็วันนี้ โดนฝน ทั้งวันเลย วันนี้มีเวลาตีปลาอยู่ประมาณ6 โมงเช้าถึง5 โมงครึ่ง5 โมงเช้าเนาะ แล้วก็ฝนทั้งวันเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามารวม ผลงาน กับวันนี้มีเวลาครึ่งวันกันดีกว่ามาเดี๋ยวเราลองดูกันครับ วันนี้มีแต่ไซส์แบบตึงๆกันเลยวันนี้ ก็วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ใช้บอสวันนี้ ได้3 ตัวเลย1 2 3ไซส์ประมาณโลครึ่ง โลครึ่งโล4โล3น่าจะได้แล้วครับ น่าจะพอเห็นไหมครับนั่นละ2 4 6 8 10 11 ตัว ก็วันนี้ได้อยู่ประมาณ11 ตัวหลุดไป หลุดบ้างอะไรบ้างเนาะ เรื่องปกติยังไงก็ ฝากผลงานไปด้วยเลยครับ กับกบยางเลื่อยเปื่อย V1 เดี๋ยวทริปหน้าผมก็ไปที่เดิมนี่นะครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ